ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เพจตะกร้อศรีนครินทร์หกสิบสี่ครับวันนี้มีแขกมาเยี่ยมเยียนสนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ คู่เอกของเรานะครับ แซมกับจับคู่ผู้กองนะครับวันนี้พบกับทีมงานชอปัญญานะครับ อ้วนอิฟอาร์มนะครับ ทักทายท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับอ้วนนะครับ ซ้ายมือหน้าจอนะครับเป็นตัวทำนะครับข้ามฟรีนะครับ ผู้กองต่อเหลี่ยมให้นะครับสามสองนะผู้กองข้ามหัวแปรด้วยนะครับ ต่อทั้งเหลี่ยมต่อทั้งคนนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ ชิงที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับข้างในนะครับ ครับเริ่มเกมครับชอปัญญาได้เสิร์ฟก่อนนะครับ เสิร์ฟโยงมาที่ผู้กองครับ ข้ามเฉพาะหัวแปรนะครับผู้กอง ลูกแรกโอ้โหเกี่ยวได้ครับลูกแรกเป็นแต้มหรือเปล่าครับข้ามฟรีนะครับฝั่งนี้ โอ้โห เอาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับชอปัญญา เอาแล้วครับผู้กอง เสียไปหนึ่งแต้มครับจับขานอกครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับชอปัญญาขึ้นนำครับ แสมยกโรยมาห่างนะผู้กองตีแก้มาครับอาร์ม ไม่ยกนะครับปล่อย ให้ยิบยกนะครับ อืม ล็อกแต้มไม่ได้ครับฝั่งนู้นครับ ขออภัยด้วยนะครับครั้งแรกนะครับสำหรับแอดมินนะครับที่เจอทีมงานฝั่งนี้ครับอาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ แต่คนทำนะครับ ชื่ออ้วนนะครับข้ามฟรีนะครับใส่เสื้อสีน้ำเงินครับ หนึ่งศูนย์ครับชอปัญญาเสิร์ฟที่ที่ผู้กองครับ แซมโรยขึ้นไป โอ้โหไม่มงไม่โดนครับเสียแต้มครับอย่างนี้ สองต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟโรยไป ออกหลังครับ
นู่นของนู่นเขาต่อนี่ลองมาแล้ว ต่อสามสองเลย พี่ธงกับพี่สาคร
ศูนย์ต่อสองครับผู้กองเสิร์ฟเอาครับจี้มาที่อาร์ม ยิบโรยขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้โหแก้แก้ไขครับผู้กอง ไม่ได้แล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ลองมาเท่าไหร่
เพื่อนลงมาสองร้อย คู่ผมได้ไลฟ์สดหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยอ๋อไม่
โอ้ยตายแล้วว่าจะซื้อเบียร์ให้กินไม่
นู่นไปขยับรถอยู่ เสิร์ฟเสียนะครับเอาเปลี่ยนเกมเสิร์ฟของผู้กองครับศูนย์ต่อสองครับ เสิร์ฟออกหลังครับ
ไม่มีอะไรไม่เสิร์ฟ
ฝั่งโน้นครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านครับแซมศรีนครินทร์ครับจับคู่ผู้กองนะครับ
เดี๋ยวให้เสียงกันเนาะสุดยอด
เสิร์ฟไม่ลงนะครับเสิร์ฟลอยออกหลังนะครับผู้กอง แต้มตามอยู่สองต่อศูนย์ครับเจ้าบ้าน โหลยหล้นมาครับอาร์มเปิดเอายกเองครับ โอ้โหต่ำนิดนึงครับโอ้โห ยกเสียครับทำไม่ได้ครับลูกนี้ครับ ภาพและเสียงเป็นไงบ้างครับแจ้งด้วยครับในหนึ่งคนเดิมครับ ผู้กองเสิร์ฟมาครับเอาอาร์มเป๋นิดนึงครับโรยเข้าไปห่างฮะ โอ้โหเตะแก้ไขได้ดีครับสำหรับอ้วนครับ ผู้กองฟาวนะครับโอ้โหขยับไปอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับชอปัญญาครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับฝาก ช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อโนเนมนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ตะกร้อโนเนมครับ จี้มาที่อาร์มครับโอ้โหลูกนี้ เหลี่ยมนี้ครับผู้กองต่อเหลี่ยมให้นะครับต่อทั้งคนทั้งเหลี่ยมนะครับ ข้ามเฉพาะหัวแปรนะครับฝั่งนี้ข้ามฟรีครับ ศูนย์ต่อสามครับยังไม่ได้แต้มครับเจ้าบ้าน อาร์มเปิด อิฟยกขึ้นไปครับสวยครับลูกนี้ โอ้โห
ใครไปหลับ
ชลบุรีชัดเจนขอบคุณมากครับภูสิทธิ์นวลใส
นี่นะดิสู้หน่อยสู้หน่อย
สามต่อศูนย์ครับ เกมเสิร์ฟของอิฟโรยหลังผู้กองไปครับเปิด
แล้วอาร์มเขียวแล้ว
แซมลกขึ้นมาครับอ้องตีจี้อาร์มอย่างเดียวครับตอนนี้
มีหักคอไก่แกจะไม่ค่อยกล้าหมงไปตรงนั้นหรอก
ศูนย์ต่อสามครับ ผู้กองเสิร์ฟจี้มาที่อาร์มเปิดซ้าย อิฟสอดเข้าไปยกสวยงามครับอ้วนครึ่งรอบไปครับ หนักแน่นครับ เตะเต็มลำครับลูกนี้ ทักทายพี่บาสด้วยนะครับ ห้องเมียน้อยชัดเจน ขอบคุณมากครับที่แจ้งเข้ามานะครับ สามต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟของอีฟจี้ไปที่แซมแซมโดยมาผู้กองจี้อาร์มอย่างเดียวครับตอนนี้ ศูนย์ต่อสามครับแต้มแรกยังไม่มาครับผู้กอง เสิร์ฟหยอดมาครับอิฟสอดเข้าไปยกเสียหลักนิดนึงแก้ไขหัวไปครับได้แต้มไหมครับผู้กองแซมโดยขึ้นมาผู้กอง ตีบิดมาเอ้าอ้วนเกี่ยวส้นชิวมากครับลูกนี้โอ้โหเตะออกไปเองครับลูกมันต่ำครับ โอ้โหเกี่ยวส้นอย่างชิวครับ อย่าลืมนะครับฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับ Subscribe นะครับตะกร้อโนเนมนะครับ ช่องเล็กๆนะครับสำหรับตะกร้อเวทเล็กๆนะครับ เราไม่แข่งขันกับใครครับ
พร้อมอาร์มพร้อมให้เสียง
มาหนึ่งแต้มครับสำหรับผู้กองครับ
ดีแล้วเดี๋ยว
แข็งเกินเหลี่ยมนี้ผู้กอง
ตาปะ
ผู้กองเคยชนะมาแล้วนะครับสองไฟนะครับแต่ก็เหลี่ยมนี้นะครับ
มึงเคยตามกี่แล้ว
ทั้งที่ลงไม่อัดแล้วก็ปากกระถินนะครับ ชอปัญญานะครับ ได้ที่สองไปสองแมตช์แล้วนะครับ มาขอแก้เหลี่ยม ที่สนามเลยนะครับบุกศรีนครินทร์เลยนะครับบุกถิ่นแซมเลยนะครับวันนี้นะครับ ห้ามเสียงดังครับ จี้มาที่อาร์มเปิดซ้าย ยิบสอดเข้าไปยกครับ โอ้โหติดเกี่ยวไม่ได้ครับล้นมาครับ
แค่นั้นแหละอย่าให้เสียงแค่นั้นแหละตะโกน
ยังไม่ดึกครับยังไม่ถึงสองทุ่มครับตอนนี้
ตามดักเลยก้มรอเลย
พออารมณ์มารวยกันได้ครับ
เอาแค่ลูกงัดลูกขึ้นมาก่อน
สามต่อหนึ่งครับพลิกเน็ตนิดนึงผู้กองเปิดไม่ออกครับตรงนี้เสียแต้มไปครับเอาแล้วครับ แต้มสองศูนย์นะครับ ต่อสามสองนะครับฝั่งนู้นนะครับ ราคาดีครับราคาแข็งครับ
เกี่ยวนะเกี่ยวนะถ้าอาร์มเกี่ยวเลย
ตอนนี้สี่ต่อหนึ่งครับ ตีไปที่ผู้กองเปิดหัว แซมโรยขึ้นมา ตีติดหัวเอาเอา โอ้โหได้แต้มอีกแล้วครับลูกนี้ โอ้โหตีบิดเหลี่ยมครับผู้กองติดหัวเจ้าอีฟครับ เอาแล้วครับ สถานการณ์ตกเป็นรองครับตอนนี้ ห้าต่อหนึ่งครับโรยหลังผู้กองเปิดหัว โรยขึ้นมาครับผู้กองโอ้โหยังได้อยู่ครับติดเจ้าอาม เตะแก้ไปครับโอ้ยติดหลังเท้าผู้กองครับแซมโหลยเข้ามาห่างแล้วครับผู้กองตีมา หยิบโหลยขึ้นไปหยอดตรงนี้เลยครับโอ้โหแก้ไขได้ดีครับเป็นแต้มด้วยครับ ทักทายป๋างัดด้วยนะครับ วันนี้ครับศรีนครินทร์นะครับ คน เยอะเป็นผิดปกติครับวันนี้ เฉพาะค่ายชอปัญญาก็มาสิบกว่าคนครับ มีทั้งค่ายไม้อัดครับลงไม้อัด แบริ่งนะครับคอกม้าครับ เอาละครับนักกีฬาเปลี่ยนฝั่งนะครับฝั่งนี้ยังอยู่ที่หนึ่งแต้มนะครับ แต่ก็เกมสิบสองนะครับ เสื้อดำใช่น้องลิฟไหม เขาบอกชื่ออีฟนะผมฟังผิดหรือเปล่าครับ ชอปัญญาครับผมก็ไม่รู้จักนะครับ ผมฟังผิดอาจจะฟังผิดหรือเปล่าครับช่วยแจ้งมาทีนะครับ คนเนี้ยชื่ออ้วนครับคนเตะครับ พี่ภูสิทธิ์นะครับภูสิทธิ์นวลใสนะครับ หรือว่าน้องเขาชื่อลิฟครับผมฟังผิดมาหรือเปล่าครับ หรือว่า คุณภูสิทธิ์พิมพ์ผิดครับช่วยแจ้งทีครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับนำห่างครับ ตัดมาที่แซมครับแซมโหลยเข้าไปครับ ตีโอ้โห เริ่มจะอยู่ตัวแล้วครับฝั่งโน้นครับยืดเอ็นยืดสายได้แล้วครับ เอาแล้วครับแซมที่สองขยับมาแล้วครับสำหรับผู้กองครับเสิร์ฟไฟไม่มีคนรับครับ ทักทายจันโสด้วยครับผมก็รออยู่นะผมจะไปต่างจังหวัดนะครับรอจันโสอยู่นะครับป๋าตีว่าไงครับมาไหมครับ โอ้โหเตะลูกนี้สวยงามครับ จานโสมาไม่มาแจ้งด้วยนะครับ ผมจะไปต่างจังหวัดนะครับ
ออกไว้
เจ็ดต่อสองครับ มาที่ผู้กองครับเปิดเข่าห่างนิดนึงครับผู้กองตีแก้โอ้โหยังได้อยู่ครับโอ้โห
ร้อนร้อนร้อน
โอ้โหเอาแล้วเสียแต้มครับผู้กองทำไม่ตายครับ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่ครับแต่ก็เกมสิบสองครับอีกสี่แต้มเกมครับชอปัญญาครับ แปดต่อสองครับตัดมาง่ายๆครับผู้กองเปิดเข่า แซมโรยขึ้นไป โอ้โหต้องวิ่งตีครับโอ้โหไม่ทันครับ
ตั้งไหมตั้งสูงไหมใจเย็นน่าจะไปลิงกันไป
เพิ่งเสร็จธุระ
บอกแล้วมันอยู่
พี่ตีธงสามสอง สวยเลย เดี๋ยวนะครับ
แล้วได้หรอ
หาที่นั่งก่อน หัวเปียกแล้วผู้กอง
ไปมาตั้งสองแปดเอง
สองต่อแปดครับ ตะกร้อเกมสิบสองครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผู้กองเกมเสิร์ฟ อัดไปที่อาร์ม อิบโอยมา ตีหัวโอ้โหเสียแซมเกี่ยวไม่อยู่ครับ
อะไรพะเนี่ยอย่าให้มันหนึ่งสอง
แผลนี้โหดใช่ครับแต่ว่าผู้กองเคยชนะมานะครับสองไฟต์นะครับ
ออกออก บอกกันนั่นมันถอยไหมถอยตาม
สองต่อแปดครับเป็นเกมเสิร์ฟของผู้กองครับ เสิร์ฟไปไหนครับไปที่อีฟ โรยขึ้นมาครับ โอ้โหเตะแสกหน้าเลยครับ
บอยอย่างมันหนึ่งสอง หยอดไปหยอดมาเลย ล็อกเอา
คงไม่เข้าแล้วครับโอ้ไม่เป็นไรครับอาจารย์โสครับ เดี๋ยวผมก็ไลฟ์สดก็เดี๋ยวกลับแล้วครับต้องเดินทางครับ แปดต่อสองครับ ชอปัญญา ตีเข้าไปอัดเจ้าอาร์มครับยังได้ครับวิ่งแก้ไขแปรมาผู้กองเปิดหัว แซมโหลยเข้าไปใหม่ครับ ตีติดอ่ะติดยิบครับ โอ้โหเตะเสียเองครับตรงนี้
เอาไหม
<laughs> พี่ภูสิทธิ์นะครับเอ่อตกลงเป็นชื่อน้องน้องลิฟใช่ไหมครับ ช่วยแจ้งด้วยครับ ผู้กองอัดเข้าไปครับโอ้โหเปิดเข่านิ่งมากครับอ้วน โอ้โหแผ่วนะครับลูกเตะครับ ผิดจังหวะครับตรงนี้ เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับผม
ก็สูได้นะ
อ้วนบินเตะดีจังใช่ครับ ครึ่งรอบล้ำหนักเลยครับ ของผู้กองนะขยับไปหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสามต่อแปดครับตอนนี้ เกมเสิร์ฟของผู้กองครับสามต่อแปด หยอดไปครับอาร์มเปิด ลิฟยกมาครับเตะโอ้โห เข้าตรงหน้าแอดมินเลยครับ เสื้อดำตัวยกฝั่งนั้นชื่ออะไร นี่พี่บุษสิทธิ์นะครับบอกชื่อชื่อลิฟนะครับ หมวดต้องเล่นเองครับเขียวมาครับ ขยับแต้มอีกแล้วครับชอปัญญา ไก่เซ็นชัยเข้าไปทุกทีครับ เจ้าบ้านอย่างแซมครับจะแก้เกมยังไงครับ สำหรับผู้กองครับตีไปสามดอกไม่ตายครับ ตีไม่ลงครับวันนี้มาดีครับ เก้าต่อสามครับ โอ้ยหลังครับ แซมสอดเข้าไปยกผู้กอง ตีบิดก็อีกไม่ได้ครับไม่ลงครับ โอ้โหอย่างนี้ก็เตะใส่ครับเอาแล้วครับใกล้ความจริงแล้วครับชอปัญญาครับวันนี้จะล้างตาได้สำเร็จหรือเปล่าครับ อาการไม่ดีขึ้นครับสำหรับฝั่งนี้ครับ สิบต่อสามครับ อาร์มเสิร์ฟมาที่ที่ผู้กองครับเปิดหัว แซมโรยเข้าไปครับผู้กองตีไปทางไหนตีบิดครับริมเส้นครับ แก้ไขได้ดีครับ เอาแล้วครับตอนนี้ยืนรับสองคนนะครับ
ของมากพันหนึ่งเจ้าคนละร้อย
สามต่อสิบครับแทงไปอาร์มเปิดทีเดียว อิฟยกมา โอ้โหเตะหน้าเน็ตครับลูกนี้
ถามว่าผู้ใดเอาเนี่ยมึงว่าแบ่งง่ายมึงไปหาร้อย
เกมเสิร์ฟของอาร์มครับ ตัดขวามาครับแซม หนึ่งสองโรยขึ้นไปผู้กอง เอาเกี่ยวติดครับอาร์มยกเองครับ อ้วนโอ้โหเตะคล้องมาครับได้แต้มครับเอาแล้วครับขึ้นแท่นมาแล้วครับชอปัญญาครับวันนี้ มากินในบ้านเฉยชอปัญญา ท่าทางจะเป็นไปได้ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ สิบเอ็ดต่อสามครับ ตัดมาที่แซมครับเปิดหัว โหลยเข้าไปใหม่ครับหัวเสา ติดรองเท้าไม่ได้ครับลูกนี้ แต่ก็ไม่ได้ดีทุกวันนะครับ มีแพ้มีชนะครับเกมกีฬาครับ สามต่อสิบเอ็ดครับ ยังไม่ถึงสิบสองแต้มยังไม่เกมครับชอปัญญา ล็อกแต้มนี้ได้ไหมเตะมาออกครับตรงนี้ เอาแล้วขยับแล้วครับผู้กอง
เอาไป
ทักทายทัดประเวศด้วยนะครับทัดบาร์เบอร์นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับตะกร้อโนเนมนะครับ แล้วก็มีตะกร้อเวทน่ารักน่ารักให้เข้าไปชมนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดครับเก็บเสือผู้กองเตี้ยไปเตี้ย ตีหัวโรยหลังออกครับเอาแล้วครับขยับแต้มแล้วครับ ยังไม่ถึงสิบสองครับ ยังมีโอกาสสู้ครับ เสื้อดำฝั่งนู้นชื่อบีฟใช่ไหมโปร ประมาณนั้นนะครับป๋าครับ ผมถามเพราะว่าชื่ออีฟแต่หรือว่าผมฟังไม่ถนัดครับแล้วก็พี่ผู้สิทธิ์นะครับบอกมาว่าชื่อลีฟนะครับ ชื่อบีฟชื่อลีฟชื่ออีฟนะครับ ประมาณนี้แหละครับ อ้วนเตะโอ้ออกข้างไปแล้วครับเอาแล้วขยับมาสองแต้มติดครับ สำหรับผู้กองครับตอนนี้ครับไล่มาหกต่อสิบเอ็ดครับ ลีฟ โอเคครับ อยากดูหมูหลอดเตะจัง หมูหลอดยังไม่มีเหลี่ยมนะครับ เอาแล้วครับเป็นแต้มไหมครับ นี่ครับเป็นแต้มอีกแล้วครับผู้กองไล่มาครับไม่อยากจะเชื่อครับ เอาแล้วครับโอ้โหฝั่งนู้นเป็นยังไงครับขึ้นแท่นแล้วช็อตไปดื้อๆครับ โอ้โหเสียสามแต้มติดครับตอนนี้ ก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับสำหรับผู้กองนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่แจ้งเข้ามานะครับทางปางงัดพี่บุษย์นะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับเป็นลิฟต์นะครับเสื้อดำนะครับกองเสิร์ฟออกนะครับ แต้มเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ไม่ถึงหลังนะครับผู้กองเปิดหัว โอ้โห เอายังได้อยู่ครับตี แซมติดเกี่ยวโอ้โหอ่านทางตะกร้อดีมากครับ ตะกร้อออกครับตะกร้อเกมครับผู้กองโอ้โห อ่านทางได้ดีมากครับสำหรับลีฟครับ โอ้โหเข้ามาซ้อนครับลูกนี้ครับ ก็เกมครับฝั่งนี้ครับได้เจ็ดแต้มนะครับ ล้างตาได้สำเร็จนะครับวันนี้นะครับมาล้างตาที่ถึงถิ่นเลยนะครับ เอาแล้วครับ จะมีเหลี่ยมแก้ไหมครับ ถ้ามีเหลี่ยมแก้จะไล่ให้ชมอีกนะครับ ผู้กองตอนนี้ไปขอทาบทามครับขอข้ามฟรีนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอตัดไว้แค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ